สวัสดีค่ะบูมินอารยาค่ะ กลับมาพบกับช่องอารยา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะมากันกับคอนเทนต์รายการใหม่ นั่นก็คือ กินกัน เออ คิดเมื่อกี้เลย
กินกัน
กินกันแบบ
กินกัน
เราจะพาทุกคนมากินแจ่วฮ้อนนะคะ หลังเลิกงานนะคะ ทุกคนก็สมาชิกในวันนี้มีหลายคน เดี๋ยวก็ไปดูกันว่ามีใครบ้างแล้วก็บูมินนะคะเป็นทีม support นะคะ <laughs> ไม่ได้เป็น fighter หรือไม่ได้เป็นอะไรนะคะ รอกิน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง
ตอนนี้นะคะเรากำลังเด็ดนะคะ
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าเอา yeah yeah
โหระพา ใช่ไหม
เฮ้ยว่า เกิดมา 24 ปี
แต้มต้องมาแล้วแต่วันเนี้ย
จังหวะนี้ตึ้งดึงขึ้นแต้มเดี๋ยวนี้
น้ำลำไยต้องมาแล้วนะ
ทำไม อ๋อ เพลงใช่ปะ
ใช่เพลงเพลงมาแล้วน้ำลำไยต้องมาแล้วป้า
เพลงมาน้องลำไยต้องมา
ตอนนี้เรากำลังล้างผักอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้จะมีผักบุ้งนะคะ อ่าผักกาดขาว แล้วก็ขึ้นช่าย แล้วก็โหระพานะจ๊ะเบเบ
แจ่วฮ้อนใครเขาใส่ขึ้นช่ายกันบ้าเปล่า
เอาก็เพื่อความหอมของเรา
มันแล้วแต่รสนิยมนะคะ
ใช้งานตรงนี้ของกันไกล อยากใช้ปูมากอยากหนีบกล้ามปู
อย่างนี้ก็มูเมื่อกี้คือคิดมุกกันไกลก็มีแล้ว แต่คนข้างกายยังไม่มี <laughs> ไม่คือ
นี่
แรกทุกคนคำแรก
หมูก็ทำพอดีเลยนะนุ่มๆ
แต่ประเด็นคือเจ็บเพดานมากยังเจ็บไม่หายเลย
ก็ตัดกำลังไปแล้ว
เราจะเริ่มต้นด้วยการกินเห็ด
เพลงก็เพราะอาหารก็อร่อย แต่กินไม่สะดวกเหลือเกิน
กินเส้นแบบใช้ช้อน
บีต้านะจ๊ะบอกเลย
เออ อันนี้คืออะไร Polycat คือซื้อไว้เหรอหรือยังไง
โพลีแคทคือใช่ คือแบบ
เปิดอยู่เพลงเปิดอยู่วงเดียว
ถ้าเปิดอาทิตย์เท่าก็จะฟังคนสองคน
แล้ว คนแรกก็มาถึงนะคะ คุณบิวนะคะอ่า the last one คนสุดท้าย เฮ้ยมีเก๊กมีเก๊กคือสวัสดผม มาพร้อมเครื่องดื่มนะคะ
ไอ้แขนใหญ่ใช่ไหม
เธอไม่รู้ว่าเป็นขวดแบบนี้
เอาเอา
ไม่ฉันไม่เปิดให้แกแล้ว
สิบเอ็ดวีแล้วนะสิบเอ็ดวี
ค่ะซื้อให้ก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ น้ำแข็งก็ไม่เติมเนาะ
เออเต็มแล้ว จะได้เยอะ
เบื่อเพลงนี้จังเพลงนี้ฟังบ่อยแล้ว น้องเปิดให้ฟังทุกวันเลย
ดังอีกแล้วว่ะ